สำหรับใครที่อยากจะเติม Cabal Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับ วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม Cabal Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆ ทุกๆยอดการเติมเงินนะครับ เพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน พัน บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก พัน point เลยนะครับวิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา เอ ไอ ดี นะครับที่เป็น เอ ไอ ดี ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่จะใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับจากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด zrcx นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะ จากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม Cabal Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ zrc Channel นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่คอนเทนต์ของเกม Cabal Infinite Combo กันนะครับหลังจากที่เกมเปิด Open Beta มา หนึ่ง วันเต็มๆแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆมีผมว่าปัญหาหลักส่วนใหญ่ที่หลายๆคนเป็นเหมือนกันก็คือหา Alz ยังไงฟาร์มหาเงินยังไงใช่ไหมซึ่งถ้าพูดตามตรงในมุมมองของผมเนี่ยในช่วงแรกมันก็ยากจริงๆนั่นแหละนะครับแต่ว่าอันนี้อยากให้เข้าใจก่อนว่าพอเล่นไปสักพักหนึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็ยังพอมีช่องทางในการที่จะหาได้บ้างนะครับอาจจะมีความยากความง่ายนะครับก็ไล่ลำดับกันไปตามแบบอาชีพที่เล่นตามงบประมาณในการลงดันนะครับแต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วนะครับวันนี้คลิปนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคในการหาเงินทั้งหมดในวัน Open Beta ที่ผมทำมา ซึ่งตัวละครของผมเนี่ยผมได้ปล่อยฟาร์มนะครับฟาร์ม dungeon เนี่ยประมาณไม่ถึง สิบ ชั่วโมงนะมันจะมีแบบช่วงที่ฟาร์มจริงจังมากๆกับปล่อยทิ้งๆแล้วเพราะว่าเก็บ skill EXP นะครับนี่ยังไม่ทันเรียกว่าทานยังไม่ร้อยห้าเลยนะครับแต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ประเด็นหลักของเราประเด็นของผมก็คือว่าวันนี้ที่ผมฟาร์มเนี่ยในตัวละครผมจากที่เพื่อนๆเห็นใน stream เมื่อวานใช่ไหมเรามีเงินกันแค่หลักแสนเท่านั้นนะครับวันนี้ตัวละครผมเนี่ยมีเงินอยู่ที่ สาม เอ็ม แล้วก็รวมกับขยะนะครับที่ยังไม่ได้ขายอีกเซตหนึ่งนะครับซึ่งเนี่ยไอตัวขยะที่ได้จากการย่อยเนี่ยผมจะขายได้อีกประมาณ หก เอ็ม นิดๆนะครับก็ตีไปประมาณ เก้า เอ็ม นะครับซึ่งมันจะมีพวกของพวก rune พวกอะไรพวกนี้ที่ขายได้แต่ว่าอันเนี้ยแนะนำว่าอย่าเพิ่งขายก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีระบบ rune เข้าในอนาคตแล้วโดยพื้นฐานเนี่ยถ้าเราขายของพวกนี้แบบเป็นขยะเป็นเงิน M พวกนี้นะครับโดยพื้นฐานนะผมจะได้เป็นเงินเพียวๆก็อยู่ที่ประมาณ เก้า เอ็ม อันนี้ยังไม่รวมถึงพวกหินฟอสหินอัปเกรดที่แบบเอาจริงๆ คือมันก็สามารถยัดนะครับให้กับ เอ็น พี ซี ได้ในในมูลค่าประมาณนึงเหมือนกัน แต่ว่าไอ้เจ้าตัวหินพวกนี้บางทีต้องไปเช็คราคาก่อนว่าเอาไปขายในตลาดกลางตรงนี้คุ้มกว่าหรือเปล่า ซึ่งผมเจอของดีซื้อทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่ทันนะครับได้มาเม็ดนึงเนี่ยไอ้พวกของพวกนี้บางทีเราขายเป็น gem อ่ะพูดตามตรงเอาไปยัดยัดเป็น Alz ในในตลาดในในร้านค้าเนี้ยคุ้มกว่านะครับต่อแต่ว่าอันนั้นค่อยว่ากันนะครับ อันนี้เรามาพูดถึงวิธีในการหาเงิน Alz ของผมใช่ไหมโดยพื้นฐานแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนว่าฟาร์มได้ยังไง อุปกรณ์ไม่มี skill ไม่มีอ่ะอันนี้ต้องบอกก่อนย้อนกลับไปก่อน โดยปกติแล้วนะครับ ตัวเกมตอนนี้นะ ถ้าเป็น patch ตอนนี้เนี่ยในตัวละครเลเวลสามสิบนะครับ เกมจะให้ของแจกมา หนึ่งเซตนะครับ โดยประมาณเป็นเซตนี้นะครับ ซึ่งเป็นเซต Shadow ไทเทนะครับขั้น light นะแบบเป็น light Shadow ไทเทอาจจะแบบไม่ไม่ได้ติด top มาก แต่ว่า มันก็พอใช้งานได้นะครับ เพราะว่าเขาใส่ option ใส่ตีบวกมาให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งคุณสมบัติพวกนี้เนี่ยมันเพียงพอสำหรับการลงดันได้เลยนะครับสำหรับทุกๆอาชีพ แต่ว่า dungeon ที่ลงได้เนี่ยอาจจะไม่ครบทุกดัน แล้วก็เมื่อวานนะครับจะมีพวกของชดเชยพวกของ หนึ่ง วันพวกนี้ที่ที่ได้มาเนี่ยก็ผมก็รับมามาใช้เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวถ้าของพวกนี้หมดก็ต้องไปหาอันอื่นมาชดเชยแหละนะครับมอไซค์อันนี้ก็มาจากกิจกรรมเลเวลร้อยนะครับผ้าคลุมนี้ drop มาจากการลงดันเมื่อวาน ส่วนเจ้าตัวหูนะครับดูดเลือดกับกำไลดูดเลือดอันเนี้ย ผมลงเป็นคลิปสั้นไว้แล้วนะครับคลิป short ไว้แล้วเพื่อนๆก็ไปดูในคลิปสั้นตรงนั้นได้นะครับมันมี quest ให้ทำอยู่นะครับซึ่งของพวกนี้เป็นของที่เกมแจกหมดเลย ถ้าถามว่าอ้าวแล้วจะเอา skill จากไหนใช่ไหม skill ไม่มีตัว skill เนี่ยได้มาเหมือนกันจากตอนที่เราทำ quest นะครับจนถึงเลเวลร้อยสิบไม่จริงๆไม่ต้องทำ quest ก็ได้นะครับแค่เราเก็บเลเวลจนถึงร้อยสิบเนี่ยเราจะได้ skill จนครบนะครับถามว่าครบไหมคือของผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนคือตัวละครฟอสกันนะครับผมได้ skill ประมาณนี้นะครับ นี่ skill sup ผมก็ได้มา ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นครบไหมนะแต่ของผมอะ skill พื้นฐานผมได้ครบหมดเลยนะครับที่ไม่ได้ก็จะเป็น skill ที่เป็น skill passive นะครับ อ่ะอันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนเนี่ย skill passive พวกนี้ผมจะไม่ได้นะครับอันนี้ผมจะยังไม่ได้นะครับซึ่งถ้าถามผมนะในช่วงแรกเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นกับการใช้งานขนาดนั้นคือถามว่ามีมีไว้แล้วดีไหมมันก็ดีนะครับอ่ะอันที่พอซื้อได้ก็ซื้อนะครับไออันที่ไม่มีอ่ะมันก็มันก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเนี่ยอย่างที่เห็นก็คือผมก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับส่วนค่าอื่นๆเนี่ยอันเนี้ยทานผมก็ได้นะเพียงแต่ว่า skill ผมยังไม่พอใช้แค่นั้นเองนะครับความหมายก็คือว่าตัวเกมนะครับมีแจก skill อยู่แล้วนะครับมันเป็น skill ที่เพียงพอสำหรับการใช้งานเกือบทั้งหมดยกเว้นนะครับ skill ที่เป็น common พวกนี้นะครับที่เกมยังไม่ได้แจก ซึ่งถ้าถามว่า common จำเป็นไหมมันก็จำเป็นแหละแต่ common บางอันอะถ้าพูดตามตรงราคามันก็ไม่ได้แพงนะครับราคา skill common ที่ต้องซื้ออะมันแค่ประมาณแบบ เดี๋ยวให้ดูนะเนี่ยเจ็ดแสนอย่างเงี้ยเจ็ดแสนมันสามารถฟาร์มได้แล้ว skill ที่เกมแจกอะเดี๋ยวผมให้ดู skill ที่เกมแจกอีกทีนึงนะครับ อันเนี้ยนะครับดูดิ สี่สิบ เอ็ม สี่สิบ เอ็ม สิบ เอ็ม เนี่ยรวมกันก็ เก้าสิบ เอ็ม แล้วนะครับหน้าเนี้ยประมาณ หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับที่เกมแจกซึ่งมันเยอะมากๆแล้วนะครับกับการที่แจก skill มามูลค่า หนึ่งร้อย เอ็ม นะผมก็ไม่แน่ใจว่าของอาชีพอื่นได้ประมาณนี้หรือเปล่านะครับแต่ตัวละครฟอสกันตัวเนี้ยผมได้ครบเซตใน skill แพงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเรื่อง skill แพงเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นโอเคปัญหามันจะเกิดขึ้นก็คือไม่มี skill ไม่มีไม่มีเงินไปอัพ skill ตรงนี้ซึ่งถามว่าหาได้ไหมหนึ่งล้านผมว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับหนึ่งล้านแสนสองแสนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะแชร์ว่าผมฟาร์มาหายังไงนะครับจริงๆเมื่อกี้ผมปิดคลิปไปแล้วแต่อันนี้ผมมาแทรกให้ระหว่างคลิปหลังจากที่เรารับของพวกนี้ไปแล้วใช่ไหมมันมีระยะเวลาห้าวันใช่ป่ะผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะมีคำถามว่าชุดเวลหมดชุดนี่หมดจะทำยังไงสายฟรีจะได้ยังไงใช่ไหม ไม่ต้องกังวลนะเพื่อนๆเลเวลร้อยทำ quest มีชุดแจกนะครับให้ครบเซตเลยนะเสื้อหัวมือเท้านะครับเราเลือกพวก option ของหัวได้ของอาวุธได้เหมือนที่ผมบอกแต่อาวุธเนี่ยจะแจกตอนเลเวลร้อยสิบกว่าๆก็คือ patch หน้า ไม่ต้องกังวลนะครับของ Mythic ของ ร้อยเจ็ด อย่างเงี้ยมีแจกนะครับถ้าชุดเช่าเราหมดแล้วนะครับเราสามารถเอาชุดพวกนี้มาใส่ก่อนได้นะครับสำหรับสายฟรีนะมันมันเพียงพอสำหรับการลงดันนะครับบางดันอาจจะไม่ทั้งหมดแต่มันเล่นได้เพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องกังวลนะครับเก็บเลเวลให้ถึงร้อยทำ quest ให้หมดคุณได้ของพวกนี้แน่นอนนะครับทำให้ครบทุก quest ยกเว้น quest ที่เป็น quest เลเวลแปดสิบห้ากับหนึ่งร้อยห้าอันนั้นข้ามไปเลยก็ได้ที่เหลือคุณทำให้หมดนะครับคุณได้ของใช้แน่นอนนะครับ อ่ะเราได้เรื่องของเงื่อนไข item แล้วนะครับว่าหา item จากไหนหา skill จากไหนใช่ไหมอ่ะจริงๆมันจะมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือแล้วจะหาใบดันได้จากไหนบ้างถูกไหมเพราะว่าตัวใบดันเนี่ยมันก็หายากเวลาลงทุนลงดันเนี่ยมันก็แบบเอ้ยแล้ว gem ก็ต้องใช้เพราะว่าเพราะว่าลงดันรอบหนึ่งเนี่ยปกติอัดอย่างตอนนี้สมมติฟาร์มดันแปดสิบห้ากันลงดันรอบหนึ่งมันเสียสี่ร้อย gem ถูกไหมโดยปกติพื้นฐานแล้วนะครับตัวเกมเนี่ยเวลาเราเดิน quest จนถึงเลเวลร้อยเนี่ยร้อยสิบเนี่ยผมให้ดูตัวอย่าง quest มันจะมี quest ที่แจกใบดันนะครับประมาณนี้นะครับเนี่ยยกตัวอย่างนะ The Volcanic Citadel เห็นปะรางวัลของ quest ก็คือไอเทม Seal of Darkness นะครับเราก็ไปทำ quest พวกนี้นะครับคือต้องบอกว่าไอ้ quest พวกนี้มันมีเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมดูนะเห็นปะ เขาให้ใบดันมาฟรีนะครับซึ่งใบดันพวกนี้ข้อดีของมันคือเอาไปขายได้ด้วยนะครับคุณจะเอาไปขายก็ได้คุณจะเอาไปลงดันก็ได้ซึ่งมันไม่ได้มีแค่ดันเดียวนะครับพวกดันพื้นฐานของเกมอ่ะทุกดันมีตัวไอเทม quest แจกให้รวมถึงในแต่ละวันเนี่ยมันจะมีตัว quest รายวันที่แจกของแบบแจกใบดันไปด้วยอันนี้ผมรับไปแล้วนะครับของวันนี้ โดยความหมายก็คือว่าในแต่ละวันนะครับใบดันของเกมมีแจกแล้วการเดิน quest ของตัวละครทุกตัวละครอ่ะเกมก็มีแจกใบดันด้วยอ่ะให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับใบดันที่แบบเป็นดัน ดี เอ็กซ์ อย่างเงี้ยเห็นปะไอตัวอย่างของแบบใบดันแบบดันสูงๆดัน ดี เอ็กซ์ พวกเนี้ยเกมก็มีแจกให้เหมือนกันนะครับเราสามารถทำ quest จนถึงเลเวลร้อยสิบคือทำทุก quest ก็ได้นะครับแล้วก็เอาใบดันไปขายวิธีเช็คราคานะครับอย่าไปตั้งขายด้วยการตั้งราคาแบบนี้โดยตรงนะครับคือตั้งได้แหละสองร้อยสามสิบ gem แต่ว่าให้มาเช็คก่อนนะครับว่าในเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ ขายของกันราคาเท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่นเราจะพิมพ์เป็นชื่อใบดันเลยก็ได้นะครับเนี่ย Seal of the Darkness เราก็พิมพ์กันว่า Seal of เนี่ยมันก็จะขึ้นมา เห็นปะราคาสองร้อยห้าสิบ gem อ่ะผมซื้อเพราะว่ามันถูกกว่าปกติอ่ะขายซื้อไม่ทันด้วยเป็นคนขายไปแล้วเนี่ยอย่างราคาใบดัน Seal of Darkness เราจะขายที่สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยห้าสิบก็ได้นะครับก็มีคนซื้อเพราะว่ามันถูกกว่าการที่เราลงด้วยตัวเองนะครับหรือแบบถ้าเราอยากเช็คราคาเนี่ยเราก็มาในหัวข้อ dungeon ตรงนี้นะครับ mission dungeon แล้วก็เช็คเลยว่าดันนั้นดันนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็เอามาขายก็ได้หรือเอาไปลงก็ได้นะครับอ่าเนี่ยเห็นปะดันแปดสิบห้าก็สามร้อยเก้าสิบเก้าไอ้พวกดันยอดนิยมอ่ะมันขายได้อยู่แล้วนะครับหรือแม้กระทั่งดัน ดี เอ็กซ์ เองก็ตามที่แบบเป็น quest ที่ได้มาฟรีเราก็มาขายตรงนี้ก็ได้นะครับแต่โดยปกติพื้นฐานแล้วอย่างที่ผมบอกว่าพวกใบดันอ่ะมันได้มาฟรีจากการเดิน quest อยู่แล้วเห็นปะเนี่ยเป็นดันรายวันที่ผมได้มามันก็มีระยะเวลาหมดอายุนะครับเห็นไหม แล้วก็มันจะมีในส่วนของดันที่ได้จากการที่เรารับในกล่องของขวัญอีกต่างหากนะก็คือแบบตอนที่เราเดิน quest เก็บเวลอย่างเงี้ยพอเราเลเวลถึงแบบถึงอ่าสี่สิบห้าสิบหกสิบอย่างเงี้ยเกมก็จะแจกใบดันให้เราด้วยนะครับซึ่งเราก็เอาใบดันพวกนี้ที่เราได้มา ไปลงดัน แล้วก็ของที่ได้ดันอะมาขาย ยกตัวอย่างอย่างของที่ผมขายได้ในดันเนี่ยผมก็ฟาร์มแบบจริงๆผมรับของไปเยอะแล้วแหละนะครับเนี่ยผมก็ขายพวกของแอมของอะไรพวกนี้นะครับตามราคาตลาดนะครับบางอันมันก็ถูกหน่อยบางอันก็ราคาสูงหน่อยนะครับมันก็ต้องวนๆตลาดกันไปนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกแหละราคาตอนนี้ของบางอย่างมันถูกมากแต่สิ่งที่เราขายได้แน่ก็คือหินยกตัวอย่างเช่นหินแดงนะครับแต่ผมให้ดู หินแดงขั้นไฮอย่างเงี้ยก็เม็ดละร้อยกว่ามันก็ฟาร์มเอาไปยัดไปขายได้นะครับสองร้อยสามสิบอย่างเงี้ยหกสิบห้าเม็ดเนี่ยผมก็ได้เลขหมื่น gem ซึ่งผมก็สามารถเอา gem หมื่นเนี้ยไปซื้อใบดันเพิ่มเติมหรือว่าเอาไปลงดันเพิ่มเติมก็ได้ทีนี้ทำไมผมถึงพูดเรื่องของการลงดันเยอะมากเพราะว่าการลงดันเนี่ยเวลาเราลงครับมันจะได้เงิน M ด้วยเงิน Alz จากการตีมอนเห็นป่ะของผมมีอยู่ สาม เอ็ม โดยที่ผมไม่ได้ไปซื้ออะไรมาตีบวกเพิ่มเติมเลยนะผมก็คืออันนี้คือเงินที่ได้จากการตีมอนแล้วมัน drop เข้าตัวหมดเลยนะครับทีนี้เวลาเราย่อยของเนี่ยมันจะมีของบางประเภทนะครับที่สามารถนำไปขายได้นะครับเนี่ยเวลาผมขายสังเกตนะ เนี่ยมันจะได้เงินนะครับอีก หก เอ็ม อ่ะซึ่งผมขายเลยก็ได้นะครับอ่ะเห็นไหมผมได้มาละ เก้า เอ็ม อันนี้คือวิธีการหาเงินพื้นฐานเลยนะซึ่งเงิน เก้า เอ็ม ถ้าพูดตามตรงก็ได้มา เก้า เอ็ม แล้วเราก็สามารถนำไป up skill ซื้อ skill เพิ่มเติมที่เราต้องการได้สบายมากอันนี้ไม่เป็นปัญหาถูกไหมอันนี้คือพื้นฐานเลยนะซึ่งเราสามารถใช้ของที่เกมแจกทั้งเซตนะครับของที่เกมมีให้ทั้งใบดันทั้งอะไรเงี้ยฟาร์มได้ถ้าถามว่าอ่ะสมมติผมเอาใบดันที่เกมแจกมาแล้วไม่สามารถลงดันได้ต่อแบบขายของไม่ทันไม่เพียงพอเอาพูดตามตรงอย่างถ้าเราไม่ใช้ gem ในการลงอ่ะเราสามารถปั้นตัวละครที่สองที่สามใน ไอ ดี เดียวกันมาเดิน quest เพื่อไปหาใบดันที่ได้จาก quest นั่นแหละมาใส่เข้าคลังเพราะว่าใบดันพวกนั้นอ่ะมันเอามายัดใส่คลังให้กันได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูว่าใบดันเก้าสิบห้าเมื่อกี้ที่ผมได้มาอันนี้นะเห็นไหม เนี่ยครับมันก็ยัดใส่คลังได้แล้วก็เอาตัวละครตัวเด็กไปเดิน quest แล้วก็ มาเอาใบดันยัดคลังก็ได้หรือเราจะปั้นตัวละครนะครับไปปล่อยตาม map เนี่ยแบบ Forgotten Ruin หรือว่า map Lakeside ก็ได้นะครับ map Lakeside เหมือนจะยังไม่เปิดแต่ว่าเราแบบไป Undead Ground Forgotten Ruin พวกนี้ก็สามารถนะครับก็สามารถที่จะปล่อย bot ได้เหมือนกันนะครับนี่ชุด Osmium Blade ขายออกสี่ร้อย gem เห็นไหมมันมันมีของที่มันมีมูลค่าอยู่นะครับไอ้พวกของเป็น gem อ่ะเราเอา gem ไปลงดันหรือว่าเอาไปดันไปลงดันอย่างเงี้ยเราก็ได้ gem คืนมาบ้างนะครับอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากในช่วงนี้เพราะว่าของแพงๆอ่ะมันก็มีนะอ่ะอย่างให้ผมดูอีกอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยผม drop แหวนคิ มาบวกสองนะครับอันนี้คือผมขายราคาสูงเพราะผมกะว่าจะเก็บไว้ใช้เองนะแต่ว่ายกตัวอย่างนะครับแหวนคิบวกสองอย่างเงี้ย มันก็มีราคาถูกไหมดันแปดห้า drop มา เนี่ยหมื่น gem สองหมื่น gem ไม่ถึงละหมื่นกว่าๆนะครับก็ขายได้แล้วก็เอา gem ที่ได้มาหมื่น gem อ่ะก็มาสแปมลงดันก็ได้หรือจะเอาไว้ลงดันต่อจะเอามาเอ่อใส่เองก็ได้นะครับพวกของพวกนั้นนะครับแต่ว่า point คือเงิน Alz ถูกไหมจริงๆคลิปนี้พูดทั้งสองวิธีเลยนะการหา Alz แล้วก็หาเงินเงิน gem นะครับอ่ะการหา gem ก็ประมาณนั้นแหละนะครับก็ ฟาร์มของมาแล้วก็ของที่ฟาร์มได้มาขายนะครับแต่ว่าอย่างที่อย่างที่บอก เช็คราคาของดีๆด้วยนะครับตอนขายเนี่ยอย่างอันเนี้ยใบดันที่ผมฟาร์มได้มา ผมได้จากดันแปดห้าใช่ป่ะผมก็ฟาร์มได้มาประมาณพันสามพัน gem นะครับเนี่ยผ้าคลุมออสเมียมเสื้อเบสนะครับก็ขายได้นะครับ อีกหนึ่งช่องทางสำหรับผู้เล่นสายฟรีที่อยากได้ใบดันมาใช้ในการลงดันนะ เพื่อนๆเข้ามากดรับนะครับในหน้า Special Gift Box ตรงนี้นะครับถ้าเราไม่มีพรีเมียมเราไม่มีถั่วพวกนี้เราจะต้องเข้ามากดรับไอเทมที่เป็นในส่วนของตัว Special คูปองด้วยตัวเองนะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับเข้ามากดรับด้วยตัวเองนะแล้วพอเรากดรับแล้วเนี่ยเราจะได้ตัวคูปองมาเป็นแบบนี้นะครับนี่อันนี้แล้วก็เอาคูปองตรงนี้มาแลกที่บัตรไอเพื่อแลกเป็นใบดันได้นะซึ่งทุกอาชีพตอนนี้มันสามารถฟาร์มได้แหละอยู่ที่ว่าจะยากจะง่ายตามไอเทม แล้วก็ตามอาชีพที่เล่นเพราะว่าบางอาชีพก็จะฟาร์มง่ายหน่อยบางอาชีพก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับทีนี้อีกช่องทางหนึ่งนะครับในการ หาเงิน M นะครับทำไมผมถึงบอกว่าให้เน้นการลงดันเป็นหลักเพราะว่าเวลาลงดันเนี่ยมัน drop หินอยู่แล้วถูกไหมซึ่งหินตีบวกบางอันก็มีมูลค่าแหละแต่บางอันก็จะถูกหน่อยถูกไหมเพราะว่าคน drop มาเยอะคนขายเยอะแล้วช่วงนี้มัน auto ได้ใช่ไหมคนก็จะฟาร์มกันเยอะมากอีกช่องทางหนึ่งนะครับในในการหาเงินก็คือการตีบวกซึ่งการตีบวกเนี่ยของที่มีมูลค่าสูงนะครับจะเป็นของอาชีพ Warrior นะครับสองสล็อตแบบนี้นะครับตัวอย่าง นี่แบบนี้นะครับของพวกนี้เวลาเอามาตีบวกอ่ะมันจะได้มูลค่าค่อนข้างสูงเดี๋ยวผมจะตีบวกให้ดูว่ามันหาเงินได้ไวขนาดไหนนะครับไอของที่เหลือในคลังนี่คือเก็บไว้ใช้กับเก็บไว้ขายนะ ก็เลยยังไม่ไม่ไม่เกี่ยวข้องกันนะครับซึ่งอ่ะก่อนอื่นก่อนที่จะไป ในส่วนของ ของตีบวกตียังไงหรือว่าทำยังไงมันจะมีมูลค่าดูวิธีการเก็บก่อนคือของพวกนี้มันเป็นของสองสล็อตเห็นป่ะนะครับผมจะเก็บเป็นของสองสล็อตหมดเลยนะครับที่เอามาตีบวกเพราะว่าไอเทมสองสล็อตแบบนี้จะมูลค่าสูงกว่าไอเทมสล็อตเดียวนะครับ เวลาตั้งค่าเก็บของนะครับให้เพื่อนๆเวลาไปฟาร์มนะเวลาไปฟาร์มในในทุกทุกที่อ่ะไม่ว่าจะเป็น dungeon หรือแบบก็ตามนะครับให้กดตั้งค่าเก็บของทั้งหมดนะครับที่ drop ในเกมมีอะไรเก็บให้หมดเลยนะครับอันนี้คือติ๊กติ๊กทุกอย่างนะครับไม่ไม่ไม่ต้องแบบปฏิเสธอะไรเลยนะเดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับส่วนการย่อยนะครับเพื่อนๆให้เลือกหัวข้อที่เป็นของสองสล็อตตรงนี้ไม่ต้องย่อยนะครับเห็นปะสองสล็อตตรงนี้นะครับ ให้เว้นไว้หมดเลยนะไม่ต้องย่อยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายในคลิปที่พูดถึงการย่อยของอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้คือวิธีการหาเงินเพื่อนๆเซตตามผมไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่าไอเทมที่ไหนคืออะไรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินแต่กด pause แล้ว setting ตามนี้ไปก่อนได้นะครับวิธีการหาของที่เป็นสองสล็อตแบบนี้เราจะเน้นแค่ของที่เป็นอาชีพ Warrior เพราะว่า Warrior อ่ะจะใช้ต้นทุนน้อยที่สุดนะครับในการในการตีนะเพราะว่ามันใช้หินแค่ครั้งเดียวเพราะมันมันมันเหมือนมันได้ดาบสองเล่มอ่ะแล้วก็อาชีพของ Warrior เนี่ยมันได้เงินเยอะกว่าอาชีพอื่นนะครับ ซึ่งวิธีการหาเงินนะครับสมมุติว่าเราไปฟาร์มมาอย่างที่ผมบอกใช่ไหมเราเอาไปดันที่เกมแจกเอาไปดันที่ฟาร์มได้เอาไปดันที่ไหนก็ตามที่เราได้ใบดันมาเราเอาไปเอ่อไปลงดันแล้วเราก็ได้ของพวกนี้มาซึ่งของอันเนี้ยผม drop จากดันแปดห้านะครับแล้วก็ดันเก้าห้าก็ drop นะครับหินก็ drop จากดันแปดห้าแล้วก็ drop จากดันเก้าห้าด้วยผมไม่ขายเลยนะพวกหินเห็นป่ะหินตีบวกนะครับจริงๆต้องบอกว่ามันเยอะกว่านี้นะแต่ผมเอาไปยัดคอลเลกชันไปเยอะมากแล้วนะครับคือแบบมีใส่คอลเลกชันใส่อะไรไปแล้วบ้างนะครับคือหินพวกนี้คือจริงๆมัน drop เยอะมากนะครับก็ลองไปฟาร์มกันดูได้ อ่ะวิธีการหาเงินผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นแล้วแหละก็คือการตีบวกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูราคาตอนนี้ก่อน ชุดออสเมียมเกสซอสพวกเนี้ยนะครับพื้นฐานมันราคา สองหมื่น นะครับ สองหมื่น กว่าๆนะครับเนี่ยอาวุธนะครับเห็นปะอันนี้ เจ็ดพัน ยิ่งตีบวกมันจะยิ่งระดับเพิ่มในช่วงต้นเกมอ่ะจริงๆพวกอุปกรณ์สวมใส่พื้นฐานที่ drop จาก map อ่ะเราไม่ต้องย่อยก็ได้นะเราเอาไปขายก็ได้นะครับพวกอุปกรณ์พื้นฐานที่แบบ ที่ drop จาก map อ่ะเราปิดย่อยของไปก่อนก็ได้ก่อนที่เราจะลงดันได้เพราะว่ามันก็ขายได้หมื่นสองหมื่นแต่มันไม่ใช่วิธีการหาเงินหลักเพราะว่าอย่างที่ผมบอกยังไงตัวเกมก็แจก skill อยู่แล้วนะเราไม่จำเป็นต้องไปรีบซื้อ skill ตรงเนี้ยให้มันวุ่นวายเลยนะครับเพราะตัวเกมมีแจกให้เราอยู่แล้วไม่ต้องเก็บเงินไปซื้อนะครับส่วนเก็บเงินอัพ skill ยังไงเนี่ยอ่ะนี่ดูตรงนี้นะครับกดอัปเกรดนะครับ การตีบวกจริงๆอ่ะมันจะยากนิดนึงแต่ว่าถ้าพูดตามตรงช่วงแรกอ่ะมันไม่ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับแล้วถ้าเราตี item ถึงบวกสิบได้เนี่ยมันจะมีในส่วนของ เวลาไปขายอ่ะราคามันจะสูงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้จริงๆการตีแบบนี้ไม่ค่อยคุ้มนะเพราะว่ามันจะเสียหินเยอะมากเพราะว่าผมตีแบบไม่ได้ล่อแต้มไม่ได้สลับเลย วิธีการตีบวกเดี๋ยวผมทำคลิปสอนอีกทีนึงนะครับเห็นปะคุณดูราคา หนึ่งจุดแปด เอ็ม นะครับเห็นไหมเงินที่ได้มันไวมากทั้งๆที่หินที่ที่ที่ผมใช้ก็คือหินที่ผมฟาร์มมาผมแทบไม่ต้องลงทุนไปซื้อเพิ่มเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะตีให้ดูว่าสุดท้ายแล้วผมจะได้เงินเท่าไหร่นะครับอ่ะตอนนี้หินผมได้แค่นี้นะครับหินผมได้แค่บวกสิบ สี่ชิ้นแล้วก็บวกเก้าชิ้นหนึ่งซึ่งผมไม่มีหินแล้วนะครับหินในในจดหมายก็ไม่เหลือแล้วนะครับหมดแล้วนะครับซึ่งอาจจะไปฟาร์มเพิ่มหรือไปซื้อเพิ่มก็ได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูราคาบวกเก้าอ่ะเพื่อนๆขายได้แปดแสนนะครับจะดูบวกสิบเห็นปะล้านแปดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามมุมมองของผมนะ วิธีการหาเงินที่ดีที่สุดก็คือการลงดันนั่นแหละแล้วก็เอาของที่ได้จากการลงดันเนี่ยมาขายแบบนี้นะครับ ดูนะ ปึ๊บเห็นไหมเจ็ดล้านนะครับขายเลยจริงๆเราจะไปตีบวกเป็นแบบบวกสิบเอ็ดบวกสิบสองก็ได้นะครับมันจะได้เงินเยอะขึ้นไปอีกแต่ว่าสำหรับผมแค่นี้พอแล้วเราเน้น save เงินก็อย่างที่บอกผมใช้หินที่ได้จากการฟาร์มเองเนี่ยในการเอาไป ยัดร้านนะครับจะไปตีบวกยัดร้านเองอ่ะมันก็จะได้เงินเองเต็มๆหรือถ้าใครอยากได้เป็น gem เพื่อนๆตีบวกเสร็จอ่ะผมพูดตรงๆนะคุณตีบวกเสร็จใช่ไหมคุณดูของออสเมียมนะครับแล้วคุณดูบวกสิบ เนี่ยเรานำมาขายได้นะครับพวกของออสเมียมบวกสิบอ่ะเพราะว่าคนที่เขาซื้อไปอ่ะเขาต้องการเงิน M ตรงนี้นะครับเห็นปะเขาต้องการเงิน Alz พวกนี้นะครับไปใช้เขาก็สามารถซื้อแล้วก็ไปยัดร้านเพื่อหาเงินได้นะครับเนี่ยของบวกสิบเนี่ยก็ขายได้หลักหมื่นเหมือนกันครับเหมือน patch นี้จะปรับมาให้หนึ่งสล็อตกับสองสล็อตได้เงินเท่ากันแล้วนะ อ๋อเพราะสองสล็อตมันจะแพงขึ้นถ้ามี option อยู่ข้างในด้วยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่นั่นแหละเราใช้ item แบบไหนก็ได้นะครับจะเป็นหนึ่งสล็อตสองสล็อตก็เอามาตีบวกนะครับแล้วก็เอาไปขาย จะไปขายได้ฝากก็ได้นะครับไอ้ของพวกนี้ยังไงก็ขายได้นะถ้าเป็นบวกสิบนะครับสังเกต เนี่ยราคามันเป็นหมื่นอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันขายได้ หนึ่ง เอ็ม นะครับ หนึ่งจุดแปด เอ็ม ยังไงก็มีคนซื้อเพราะว่าคนที่เขามี M อ่ะเขาอยากได้เอาไว้ครับคนที่เขามี gem อ่ะเขาอยากได้ M มาหมุนเวียนอยู่แล้วนะครับหรือเพื่อนๆจะเอา item ไปขายเป็นเงิน M แล้วเงิน M อ่ะมาขายลงตลาดกลางแบบนี้ก็ได้นะครับซึ่งตัวเนี้ยตลาดกลางอ่ะ ห้า เอ็ม อ่ะก็คือ สองหมื่น gem นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับเอ๊ะกิจกรรมตัวอักษรขาย N ขายในตลาดกลางได้ด้วยฮะเพิ่งรู้นะครับเฮ้ยสายฟรีหน้าฟาร์มไหมเนี่ยนี่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไป ไปฟาร์มกันดูได้นะครับ อันนี้คือวิธีการหาทั้งเงิน gem แล้วก็วิธีการหาทั้งเงิน Alz นะครับใน ในเวอร์ชันนี้นะครับ ส่วนพรีเมียมอ่ะมันอาจจะดูเหมือนแพงหน่อย ห้าหมื่น gem แต่ว่าอย่างที่บอกแหละมันตีราคาก็ ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ว่าซื้อข้างนอกคุ้มกว่านะ ซื้อแบบเป็นเป็นเงินบาทคุ้มกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้อ่ะผมเก็บชิ้นนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปตีรอบหน้า ถ้าใครชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ อันนี้คือวิธีการหาเงิน Alz และเงิน gem ฉบับ zrc นะครับไม่พูดถึงวิธีการเติมนะ เพราะถ้าเติมเนี่ยก็จะได้ไวกว่านี้มากๆ เพราะว่าเราสามารถซื้อหินซื้ออะไรอย่างเงี้ยมาตีบงตีบวกย่อยของย่อยของได้สบาย เพราะว่าวิธีการหาเงินจริงๆ มันมีแบบไวๆเลยก็คือหาพวกมอทรงมอไซค์มาย่อยอย่างเงี้ยก็ได้เงินไวเหมือนกันนะครับ บอร์ดอย่างเงี้ยคันละสี่หมื่นย่อยได้ ห้า เอ็ม นะครับก็ไปคำนวณกันดูว่าแบบจะคุ้มทุนหรือเปล่านะครับ แต่คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วิธีการหาเงิน Alz ฉบับ zrc ในตอน Open Beta นะครับใบดันทุกใบมีค่านะครับ จะฟาร์มจะไปหาที่ไหนยังไงช่องทางอธิบายไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จริงๆ มันมี craft ใบดันตรงนี้ด้วยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมมาสอนวิธีการ craft ทีหนึ่งในอนาคตนะครับ ตอนนี้ไว้ก่อนเพราะว่า Alz ยังไม่มีนะครับ ไปจริงๆแล้วฝันดีล่วงหน้าด้วยครับผม แล้วเจอกันครับใน live stream บ๊ายบายครับ